สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงปู่คร่ำรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ มีเนื้อปากกาเนื้อเดียวนะครับ แต่จะมีด้วยกันสองแบบนะครับ คือบล็อกหน้าบากนะครับ แล้วก็บล็อกไม่มีหน้าบากนะครับ บล็อกไม่มีหน้าบากเนี่ยจะเอาไปทำลงยาด้วยนะครับ ลงยาเจ็ดสี สีละสองร้อยเหรียญนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์ของหลวงปู่คร่ำเลยนะครับรุ่นนี้เหรียญสร้างชื่อของท่านเลยนะครับ ถ้าไม่มีรุ่นนี้ก็จะไม่มีรุ่นต่อๆมานะครับ ในพื้นที่นิยมมากนะครับ ในพื้นที่นิยมมากประสบการณ์สูงนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่สภาพใช้นะครับ เมื่อก่อนเขาใช้พระกันเปลือยๆนะฮะ เมื่อก่อนเขาใช้พระกันเปลือยๆที่มาให้ดูมีเฉพาะอัลปาก้านะครับ ลงยาเคยลงให้ดูแล้วนะครับ ในคลิปเก่าๆนะครับ ลงยาจะใช้บล็อกนี้นะครับ จะใช้บล็อกนี้ ส่วนหน้าบากที่เป็นอัลปาก้านิยม แบบนี้ก็จะเป็นบล็อกของเขาเองนะครับ ไม่เหมือนกับบล็อกนี้นะครับ <coughs> ไม่เหมือนกับบล็อกนี้บล็อกนี้จะเป็นบล็อกยันใหญ่เห็นไหมฮะยันจะใหญ่ ส่วนบล็อกหน้าบากนิยมของอัลปาก้าเนี่ยจะเป็นหน้ายันเล็กนะฮะเห็นไหมฮะ จะเป็นยันเล็กนะครับ จะเป็นยันเล็กจะต่างกันนะครับ ตัวนี้จะคมกว่านะครับ ถ้าเหรียญอัลปาก้าด้วยกันบล็อกหน้าบากจะนิยมสุดนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้มีลงยา ลงยาจะแพงนะครับ เนื่องจากสร้างน้อยนะครับ สีละสองร้อยเหรียญแค่นั้นเองนะครับ เจ็ดสีก็ เจ็ดสองสิบสี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญเท่านั้นเองนะครับ เนื้อปากก้าสวยๆแบบนี้ก็หาไม่ง่ายแล้วนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เพื่อเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ คนพื้นที่เอาไปใช้กันสึกเยอะมากเลยนะครับ วันนี้เอามาให้ดูนะครับ รุ่นนี้วิธีดูไม่ยากนะครับ เหรียญหน้าบากเห็นไหมฮะ เหรียญหน้าบากไอ้ตัวบากตรงนี้จะต้องคมๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เส้นบากตรงนี้จะคมๆเป็นกรีดร่องลงไปเลยนะเห็นไหมฮะ เหมือนพับอะเหมือนกระดาษพับอะครับ เหมือนกระดาษพับเลยฮะเห็นเส้นเกศาเห็นไหมฮะ เส้นเกศาจะติดนะครับบล็อกหน้าบากนะครับ เส้นเกศาจะติดนะครับบล็อกหน้าบาก ฉะนั้นไม่ใช่บล็อกเดียวกับบล็อก บล็อกยันใหญ่นะครับ เป็นคนละบล็อกกันเลยนะครับ บล็อกนี้จะไม่มีเกศาเห็นไหมครับ บล็อกนี้จะไม่มีเกศา แต่หน้าตาจะเหมือนกันนะครับ หน้าตาจะเหมือนกัน แต่บล็อกนี้จะคมกว่านะครับบล็อกหน้าบากจะคมกว่าเห็นไหมฮะมีเกศา ไม่ใช่ปั๊มบล็อกนี้ไปแล้วบล็อกแตกนะครับ ไม่ใช่นะครับ หลายท่านเข้าใจผิดนะครับ ว่าบล็อกนี้ปั๊มไปเรื่อยๆแล้วบล็อกมันแตก จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นคนละบล็อกกันเลยนะครับ เป็นคนละบล็อกเลยนะครับ คือรุ่นนี้มีสองบล็อกนะครับ รุ่น สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยมีสองบล็อก บล็อกหน้าไม่บากจะเป็นยันใหญ่นะครับ จะซ้ำกับลงยาด้วยนะครับลงยาก็จะใช้ยันใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหน้าบากจะมีเฉพาะบล็อกนี้อย่างเดียวนะครับ มีหน้าบากแล้วก็ยันเล็กนะครับ ยันเล็กเท่านั้นนะครับ จุดสำคัญในการดูไหมครับนอกจากเส้นเกษาที่ผมบอกเนี่ยต้องคมๆเห็นไหมฮะ เส้นเกษาต้องคมๆนะครับ ตัวบากต้องเป็นแบบนี้นะครับ ผิวเหรียญตึงนะครับ ผิวเหรียญตึงนะครับเห็นไหมฮะ ชายสังกตินะครับจีวรหลวงพ่อเห็นไหมฮะ ต้องคมชัดนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับเห็นไหมฮะ ตัวหนังสือก็จะไม่เหมือนยันใหญ่นะครับเห็นไหมฮะจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ ตัวหนังสือจะไม่เหมือนกันนะครับจะต่างกันนะครับ จะต่างกันนิดหนึ่งนะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับ เหรียญหน้าบากยันเล็กนะครับเห็นไหมจุดตายเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมีขีบปิ้นบริเวณนี้นะครับมีทุกเหรียญนะครับ ส่องในพลาสติกก็ต้องเห็นเห็นไหมฮะขีบปิ้น ขีบปิ้นขึ้นมาเยอะเลยนะครับตรงนี้เยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะ ตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับ เหรียญคมกระแสวิ่งเต็มเลยนะครับเส้นกระแสวิ่งเต็มเหรียญเลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งคือจุดนี้นะครับ ตรงบริเวณหูเหรียญจะมีรอยบุบตรงนี้นะครับบุบ ทุกเหรียญครับทุกเหรียญ จะมีรอยบุบตรงนี้ทุกเหรียญ รูเจาะต้องปิ้นแบบนี้นะครับปิ้นแบบนี้นะครับ ปิ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ปิ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เราจะมีหลุมตรงนี้เห็นไหมครับ จุดจ่ายตังค์นะครับเนี่ยสองจุดนี้ฮะจุดจ่ายตังค์นะครับ ของบล็อกหน้าบากนะครับบล็อกนิยมนะครับ ส่วนบล็อก ธรรมดานะครับบล็อกธรรมดาที่เป็นบล็อกกระไหลบล็อกกรรมการเนี่ยเห็นไหมฮะ จะตื้นกว่าแต่ก็มีความคมนะครับผิวเหรียญตึงนะครับเห็นไหมฮะ ผิวเหรียญตึงแน่นนะครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือของบล็อกหน้าบากจะคมชัดกว่านะครับ แต่ก็ตึงนะผิวต้องตึงนะครับผิวต้องตึง เห็นไหมฮะรู รูเจาะปิ้นแบบนี้นะครับต้องปิ้นแบบนี้นะครับ ปิ้นตั้งนะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะเชฟตรงนี้จำให้ดีนะครับเห็นไหมฮะ จะมีลักษณะตรงทื่อๆมาเลยนะครับตรงนี้จะโค้งนิดนึงตรงนี้จะตรงเลยนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะตรงตรงนี้จะโค้งนิดนึงเห็นไหมฮะเป็นทุกเหรียญนะครับเป็นที่ตัวตัดนะครับ ทีนี้มาดูขอบข้างครับขอบข้างเหรียญ ยุคศูนย์กว่าถึง ถึงปีสิบต้นๆเห็นไหมฮะจะหยาบนะครับ ตัวตัดจะหยาบนะครับ เหมือนปั๊มแล้วหักเลยนะครับเห็นไหมฮะ เหมือนปั๊มแล้วหักไปเลยนะครับ จะไม่มีเป็นเส้นถี่ๆไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับเป็นเส้นถี่ๆนะปลอมเลยนะครับเห็นไหมฮะ ตัวตัดค่อนข้างหยาบนะครับ ตัวตัดแบบนี้นะครับเป็นเหรียญยุคนี้นะครับ ตัวตัดจะหยาบนะครับห่างๆนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ หลวงปู่คร่ำ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะมีดาวนะครับเห็นไหมฮะ จะมีกากบาทนะครับ จะมีกากบาทส่วนเหรียญหน้าบากจะไม่มีนะครับเห็นไหมครับ เหรียญหน้าบากจะไม่มีครับเห็นไหมฮะ รุ่นนี้มีเหรียญเสริมที่ปั๊มออกมาปีหนึ่งสี่ด้วยนะครับแต่คนละบล็อกกันนะครับ แต่บล็อกเสริมจะไม่มีกากบาทตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ แล้วหน้าก็จะเพี้ยนไปนะครับ หน้าก็จะเพี้ยนไปนะครับ หลักๆก็คือจะไม่มีกากบาทตรงนี้นะครับบล็อกเสริมนะครับ บล็อกเสริมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่คร่ำเนื้อปากกานะครับ ทั้งสองบล็อกเลยนะครับทั้งยันใหญ่และยันเล็ก สวัสดีครับ